ภาษีคาร์บอนเป็นเรื่องที่ประเทศไทยให้ความสำคัญ และเป็นมาตรการที่มีการนำมาใช้กันทั่วโลก โดยมีทั้งภาคบังคับและภาคสมัครใจ เพื่อให้ประเทศของตนนั้นสามารถบรรลุสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนได้อย่างสำเร็จ ในประเทศไทยนั้นมีหลายภาคส่วนที่เริ่มดำเนินการในเรื่องนี้แล้ว เช่น กรมสรรพสามิตมีการเก็บภาษีคาร์บอนกับรถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนในปริมาณมากๆ จากข้อมูลระบุว่าประเทศไทยนั้นปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ราว 400 ล้านตันต่อปี โดย 70% นั้นมาจากภาคขนส่งและพลังงาน ที่ผ่านมากรมสรรพสามิตเคยเก็บภาษีรถยนต์ตาม CC แต่ปัจจุบันนั้นจะเก็บตามก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาแทน เช่น ถ้ารถยนต์ปล่อย 100 กรัมต่อกิโลเมตร จะเก็บที่ 25% ถ้าปล่อย 150 กรัมต่อกิโลเมตร จะเก็บที่ 30% ถ้าปล่อย 200 กรัมต่อกิโลเมตร จะเก็บ 35% และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ของรถยนต์ ส่วนรถ EV ที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกน้อยนั้น โดยปกติจะเก็บที่ 8% แต่วันนี้นั้นถูกปรับให้เหลือเพียง 2% เท่านั้น นี่จึงเป็นตัวอย่างสำคัญที่ทำให้เห็นว่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะมีผลต่อการเก็บภาษีอย่างไร จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลาย ๆ หน่วยงานในประเทศไทยนั้น มีความพยายามส่งเสริมให้ EV มีบทบาทมากขึ้น